สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้ว Energy นี้เป็นเซตราศีนะคะ ก็มาที่ราศีนี้และราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะคะ ชาวกันย์เป็นยังไงกันบ้างนะขอให้มีความสุขแล้วก็มีพลังงานบวกกันทุกๆวันรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้อ่ะเหมือนเดิม ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังดูให้กันตรงนี้นะคะ ทุกคนขอยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีกันย์รวมถึงชาวส่องกันก็มาดูได้นะคะ มารับพลังงานบวกมาเปิดใจดูไพ่กัน นี่ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามไลน์นี้นะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมา ขอคนพร้อมและจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นแอดมาแบบวอลเปเปอร์หรือแอดมาในเรื่องของดูดวงนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมหรือว่าแอดมาเล่นๆ หรือแบบเหมือนคล้ายๆลองแอดมาก่อนอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้มีการแอดมาแบบว่าพร้อมในการจองคิวอะไรก็ตามว่าไปในแต่ละโปรหรือว่าจะจองวอลเปเปอร์ไข่จะต้องมีการบล็อกออกทันที เพราะว่าคือไม่งั้นน่ะ ถ้าไม่บล็อกเนี่ย มันจะมีคนทำแบบเนี้ยมาเยอะๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะกินเพื่อนในไลน์ของไข่ แล้วมันมีบางคนที่บางทีเขาแอดมาไม่ติดเพราะฉะนั้นไข่ก็เลยต้องขออนุญาตแบบนี้นะ จะต้องบอกอยู่ตลอดอ่ะทีนี้มาดูพลังงานไพ่กันหน่อยสิว่า energy ในวันนี้นะคะไพ่ของเซตนี้ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันย์พลังงานรักของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม พลังงานรัก ว้าวไพ่เด้งออกมาเลยจ้ะพลังงานมี energy มี retreat retreat นะคะ คือบางท่านตรงนี้เนี่ย มันจะมีการบางท่านมีโมเมนต์ที่แบบว่า คุณรอใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตมา treat คุณ หรือเขาเรียกว่าเป็นอีกนัยหนึ่งที่เป็นบางคู่ตรงนี้ที่มีพลังงานของการ retreat กับใครบางท่าน return retreat reunion เลี้ยวกลับอะไรแบบนี้หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า energy ตรงเนี้ยมันมีชาวกันย์บางท่านที่เหมือนคล้ายๆแบบว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบอย่างเช่นคุณอาจจะเคยมีใครที่คุณกับเขาคบกันแล้วคุณมีรักที่คุณ treat ใครเขามา treat คุณ โดยเฉพาะผู้หญิงเลยอะผู้หญิงเราทุกคนอะคือเราก็ชอบที่จะเป็นคนที่ treat คนรักในขณะเดียวกัน เราก็อยากให้ใครมา treat หรือมาดูแลใส่ใจมาปฏิบัติแบบเขาเรียกว่า ไม่ต้องปฏิบัติกันนะมันเหมือนแค่มาปฏิบัติในสิ่งที่ดีกับเราอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันมี energy ของชาวกันย์ตรงนี้ที่คุณต้องการแบบนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือใครจะบอกว่าพลังงานแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะคู่กันที่คบกันมานานๆมากๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คู่หมั้น คู่สามีภรรยา หรือคู่อะไรก็ตาม เออ จะคู่แบบไหนก็ได้ ที่เป็นคู่ที่แบบค่อนข้างจะมีระยะนานที่รู้จักกันมาหรือแบบคบกันมา พลังงานแบบนี้มันสำคัญตรงที่ว่า การที่บางครั้งคนเราคบกันนานๆ หรืออยู่ด้วยกันมาจนเคยชิน เห็นทุกอย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว energy ของการ retreat เหมือนแค่ว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำแล้วมันกระชับความสัมพันธ์ ลองเอามาทำอะไรแบบนี้ด้วย เออ มันเป็น energy แบบนี้ด้วย ทีนี้ไพ่มีพลังงานไพ่ children ด้วยนะคะ พลังงานของพวกคนที่แบบว่ารักต่างวัยอยู่ตรงนี้ได้ด้วย เป็นพลังงานแบบวัยเด็ก เออ พลังงานรักต่างวัยหรืออีกนัยหนึ่งคือ เป็นพลังงานของคู่รักบางท่านที่เขาเรียกว่าสถานการณ์เนี่ย บางคนอาจจะแบบว่า เหมือนแบบ ยังไม่ได้ไปถึงไหนมาก แล้วรอจังหวะบางอย่างที่สำคัญ พลังงานบางท่านตรงนี้มี energy ของคู่รักบางท่านที่แบบว่าเป็นพวกวุฒิภาวะ ที่พลังงานของวุฒิภาวะของความรักของบางคู่อาจจะยังไม่ได้แบบว่าโตมากพอหรืออะไรบางอย่าง มันมีในลักษณะของไพ่ children ที่มัน represent อยู่ตรงนี้ แล้วก็ children นอกจากนี้ children มันยังหมายถึงพลังงานของคนที่แบบว่า เป็นพวกชาวกันย์ที่มีความเกี่ยวพันอะไรแบบที่เป็นเกี่ยวกับ children children เด็กๆ บุตรๆ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ไหนไข่ขอมาดูไพ่นี้หน่อย คนของพวกเขาเราคนของชาวกันย์นะคะ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย เขามีความรู้สึกอะไร มีอะไรซ่อนพวกคุณอยู่ตรงนี้บ้าง ขอดูหน่อย คนของชาวกันย์นะคะ เขามีความรู้สึกอะไรลึกๆซ่อนอยู่ตรงนี้ถึงพวกคุณบ้าง You sᴘᴇᴀᴋ ᴛᴏ ᴍᴇ ᴛʜʀᴏᴜɢʜ ᴍᴜsɪᴄ มีใครบางคนตรงนี้ที่ใช้พวกเสียงเพลงเป็นสื่อถึงกันหรือเปล่า เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่ที่รอคนเก่า หรือคู่กับใครยังไงก็ตาม มันมีพวกพลังงานคู่รักที่มีในเรื่องของดนตรีเสียงเพลงเป็นสื่อกลาง หรือเหมือนคล้ายๆ กับว่าเป็นสิ่งสำคัญบางอย่างที่เป็นปัจจัยหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เพลงนี้คือเพลงที่เขาชอบหรือแบบเฮ้ยเพลงนี้เราเคยฟังด้วยกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เออหรือมันมีพวกคู่รักบางคู่ที่แบบว่า มันจะมีพวกคู่รักที่เป็นแนวนี้ด้วยคือ อย่างเช่นเฮ้ยคนคนนี้ชอบส่งเพลงให้กับอีกคนนึงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอออ่ะทีนี้ไหนมาดูไพ่ตรงนี้หน่อยสิขอดูพลังงาน ของดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กันย์ในช่วงเดือนสิงหา พลังงานตรงเนี้ยมันมีชาวกันย์บางท่านที่ชอบฟังเพลงด้วยนะ เออ แบบว่าสุนทรีอะไรแบบนี้ ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะไพ่จะออกมาเป็นยังไง ดวงความรักของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์กันย์ในช่วงเดือนสิงหา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ตัวเองเลยค่ะ ไพ่ตัวเองเลยอะเออ พลังงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กันย์พลังงานเป็นอย่างไร ว้าว แม่ไพ่นี้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนาดาวจันทร์ศุกร์กันย์นะคะในเดือนสิงหาพลังงานเป็นอย่างไร อือหือ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กันย์ พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กันย์พลังงานเป็นอย่างไรดูหน่อยสิ ฉันมองหาเธอ เธอมองหาฉัน เรามองหากัน <laughs> พลังงานมี energy ไพ่มีพลังงาน10เหรียญ Queen นับสี่ไม้เท้าอัศวินไม้เท้า Chariot พลังงานตอนนี้มี energy บางคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับพวกคุณเป็นธาตุดินกัน เพราะฉะนั้นบางคนนี้คุณอาจจะดิวกับชาวธาตุดินด้วยกันเองได้ด้วยดิวกับชาวธาตุลมได้ด้วยธาตุไฟ ชาวกรกฎ ไฟก็คือได้แก่เมษสิงห์ธนู ลม เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานในลักษณะตรงนี้เนี่ย ใครมีความรู้สึกว่า energy ของไพ่ของชาวกันย์บางท่านนะ กันย์บางท่านเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีในลักษณะที่เขาเรียกว่าเหมือนการมองอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์กับใครบางคนหรือเป็นลักษณะที่มันมีโมเมนต์ดีๆอยู่ในไพ่ดีๆบางอย่างโดยเฉพาะไพ่ energy ในกองที่มีไพ่10เหรียญกับ4ไม้เท้าแต่ทีนี้ไข่ขอมาเน้นที่พลังงานของไพ่หลัก5ใบไพ่หลัก5ใบไพ่มี energy มี Queen เหรียญไพ่มี energy ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไอ้ Queen เหรียญมันเป็นพลังงานของคุณเลยแหละค่ะมันเป็น energy ของชาวธาตุดินฉะนั้นพลังงานตรงนี้นะคะไข่จะบอกเลยว่าชาวธาตุดินราศีกันย์คุณเขาเรียกว่าอย่างนี้สิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่สุดของคุณเลยนะคือความเป็นคนที่จริงใจหนักแน่นอดทน strong independent grounded คือ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไพ่ควีนถือเหรียญน่ะถ้าเป็นไพ่ในเรื่องของไพ่แบบอย่างเช่นอ่านทั่วไป ถ้าเป็นไพ่การเงินไพ่ควีนเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากนะ เออเป็นไพ่ที่ดีมากเพราะมันเป็นไพ่ผู้หญิงที่นั่งแบบถือเหรียญก้อนใหญ่ๆอยู่บนตักอะ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้มันถือว่าเป็นการบางท่านที่ก็แบบไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบลำบากในบางเรื่องอะไรมากมาย เออสำหรับถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆนะ แต่มันก็มีบ้างแหละที่มันต้องมีการคิดบ้างในเรื่องของเงินอะไรแบบนี้เนาะ แต่ทีนี้คือพลังงานถ้าเป็นไพ่ energy พวกไพ่รักๆอะไรแบบนี้นะคะควีนถือเหรียญเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีใครบางคนตรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับมองคุณแบบเขาเรียกว่า value คุณค่าที่คุณคู่ควร แล้วที่สำคัญชาวกันย์หลาย ๆ ท่านตรงนี้นะคะ ผู้หญิงเลยนะ คุณจะต้องมีพลังงานความรักเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นเหมือนคล้าย ๆ กับผู้หญิงคนนี้ที่นั่งมองเหรียญสวย ๆ ก้อนใหญ่ ๆ บนตักอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้นคือการที่พวกคุณแบบเป็นคนที่หนักแน่น จริงใจ อดทน ถึก <laughs> คือเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ strong จากภายในสู่ภายนอก มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดที่แตกต่างหรือเขาเรียกว่าจุดสำคัญที่เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้กับใครอื่น ๆ ตรงนี้ที่อยากจะมาครอบครองชาวกันย์บางท่านตรงนี้ ไพ่มี energy มีหกถ้วยค่ะ เนี่ย พลังงานตรงนี้ไพ่ของคุณมี energy พวกไพ่รีที่เป็น retreat อะไรแบบนี้ด้วยเนาะ คือไพ่แบบเนี้ยมันมีพลังงานแบบรักเอยแบบที่เขาเรียกว่า พวกรักอดีต รักเก่าๆ รักวัยเยาว์รักวัยเด็ก อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันมีพลังงานอยู่ตรงนี้ ในไพ่นี้ เออ พลังงานมีไพ่แบบนี้ด้วย มันมีคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่มีความแบบเขาเรียกว่า codependence แบบยึดติด ผูกพัน ตัวติดกันหรือไม่ให้กับว่ามีความแบบยึดมั่นถือมั่นยึดติด หายใจเข้าเป็นเธอหรือ energy บางท่านตรงนี้ มีความหึงหวงบางอย่างสำหรับคนบางคนในคลิปนี้ด้วย ไพ่มี energy แบบนี้ด้วยนะเก้าดาบ มันมีพลังงานของชาวกันย์บางท่านที่มันอาจจะมีบางคนที่มีบางจุดบางช่วงบาง moment ที่จะต้องได้เครียดหรือได้คิดมากอะไรบางอย่าง หรือบางทีบางคนอย่างเช่นแบบไมเกรน หรือบางทีบางคนแบบนอนไม่หลับกับบางเรื่อง อะไรแบบนี้ค่ะ เออ มีการคิดมาก มีการคิดเยอะ แล้วต้องมองตรงนะชาวกันย์เป็นอีกราศีหรือธาตุหนึ่งที่ค่อนข้างจะคิดเยอะเก่งเหมือนกัน ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าไข่เป็นคนที่เป็นคนลัคนากันย์ค่ะ เออ ลัคนากันย์ทั้งไทยและตะวันตกเลย อันนี้ไพ่มีพลังงานนี้สามไม้เท้า สามไม้เท้าตรงนี้เป็นในเรื่องของการมองหรือรอบางสิ่งบางอย่างที่จดจ่อและรอคอย แล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ energy ตรงเนี้ยมีพวกชาวกันย์บางท่านตรงเนี้ยรอใครบางคนเข้ามาในชีวิต หรืออีกนัยหนึ่งคือ ดวงของชาวกันย์บางท่านหมายให้กับว่า รอจดจ่อกับเป้าหมายหรือ destination บางอย่างที่หมายให้กับว่าตัวเองรอให้ถึงเวลานั้นที่ตัวพวกคุณสามารถที่จะไปสู่จุด บางจุดที่พวกคุณมองหรือรออยู่ หรือหมายให้กับว่า รอการเดินทางไปที่ไหนสักที่ หรือหมายให้ว่ารอใครเดินทางเพื่อมาเจอพวกคุณได้อะไรแบบนี้มันมีโมเมนต์อยู่ตรงนี้ในไพ่ของพลังงานบางชุดตรงนี้ นะคะ อันนี้เป็น energy คร่าวๆของเซตที่เป็นพลังงานกันย์นะ เดี๋ยวไข่จะมาทำคลิปอื่นๆให้อีก เพราะฉะนั้นคือไข่พยายามรีบทำคลิปให้มันเสร็จๆ ให้มันแบบว่าครบๆได้หลายๆราศีเพื่อไม่ให้รอนานกันเกินไป เดี๋ยวจะมาทยอยทยอยทำอยู่เรื่อยๆ วันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ขอบคุณคุณมากๆที่ติดตาม แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHARDZ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ